โสติเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชม ที่รับชมและรับฟังอารามออนไลน์ พิเศษในวันนี้ก็กลับมาพบกับญาติโยมทุกท่านตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วยวันนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายๆ เราก็จะได้ถือโอกาสนี้ได้ฟังธรรมะกับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมแล้วก็คณะพระอาจารย์ทั้งสามรูปก็ก็คือท่านพระอาจารย์อารยันชยสุโภและอาตมาดร.พระมหาสันทัตก็กลับมาพบกับญาติโยมในเย็นวันนี้นะตอนเช้าเราก็ไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ในวันนี้ ด้วยบรรยากาศ เย็นสบาย ที่ทาง หัวหินวันนี้ก็จะได้กลับมาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังธรรมะกับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมว่าวันนี้เรามีธรรมะมีหัวข้ออะไรที่จะได้ ให้ญาติโยมทุกท่านได้รับชมและรับฟังเมื่อกี้เราได้ชมบรรยากาศริมทะเลที่สวยงามในตอนเย็นๆ แดดร่มลมตกโยมดูแล้วเย็นสบายนะโยมนะก็นึกถึงญาติโยมที่อยู่กรุงเทพนะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็ดูบรรยากาศที่ที่นี่เรารู้สึกว่าเย็นสบายก็เลยได้ไลฟ์สดเพื่อที่จะได้แบ่งธรรมะให้กับญาติโยมเพราะว่า ยาวนานมากแล้วที่ไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวเราไปฟังธรรมะกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าวันนี้มีหัวข้อธรรมอะไรที่จะได้ฝากเป็นข้อคิดเป็นคติธรรมให้กับญาติโยมที่กำลังรับชมและรับฟังในขณะนี้เอาละขอเจริญพรได้ไปพบกับท่านอาจารย์เจ้าคุณเนาะ
โสติเตโหตุ สัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน ช่วงนี้หรืออันที่จริงก็คือวันนี้ พระอาจารย์สามรูป ได้เดินทางมา งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ของลูกศิษย์ ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะ คุณโยมเบนจามิน คุณโยมสุวีนาคริสตัน หนึ่งในลูกศิษย์ ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ที่มามีบ้านอยู่แถวบริเวณหัวหินนะ แล้วก็ ทุกครั้งที่พระอาจารย์ไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงเป็นอย่างดี วันหนึ่งเมื่อมาสร้างบ้านใหม่ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มานั่งอยู่ใกล้ๆริมทะเล ที่หัวหินนะ เมื่อมาอยู่ใกล้ๆทะเลเนี่ยนึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามรูปนะ สามรูป จะหยิบธรรมะอะไรจากมหาสมุทร จะหยิบธรรมะอะไร จากทะเลมาแบ่งปัน ก็ให้จดไว้อย่างนี้ก่อน นะเพราะว่าเรารายการเราถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นก็มานึกกันสดๆตรงนี้แหละ ก็เลยให้โจทย์ไปว่าเมื่อเรามาอยู่ ใกล้กับทะเล เรานึกถึงธรรมะอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่พระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ ว่า ในมหาสมุทร ในทะเล มีรสเดียวคือรสเค็ม ฉันใด ในพระธรรมวินัย ก็คือในพระพุทธศาสนา ก็มีรสเดียว คือวิมุตติรสอันหมายถึงรสแห่งอิสรภาพฉันนั้นเหมือนกันนี่ก็เป็นคำของพระพุทธองค์เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้ไปเยือนแถบชายทะเลแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรมีรสเดียว คือรสเค็มฉันใด ในธรรมวินัยของเราก็มีรสเดียวคือวิมุตติรสฉันนั้นเหมือนกันคำว่าวิมุตติรสก็คือรสแห่งอิสรภาพซึ่งในที่นี้หมายถึงอิสรภาพจากความทุกข์ทางจิตวิญญาณอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็ได้แก่พระนิพพานนั่นแหละ นี่ก็เป็นธรรมะจากทะเลของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประการที่หนึ่งนะในรอบที่หนึ่งพระอาจารย์ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน ต่อไปมาฟังดอกเตอร์พระมหาสันทัดว่าท่านมานั่งอยู่ใกล้ๆทะเลแล้วเนี่ยท่านได้รับแรงบันดาลใจเป็นข้ออรรถข้อธรรมอะไรบ้างนิมนต์ครับ
เรามานั่งอยู่ใกล้ๆกับทะเลนะก็นึกถึงชีวิตของเราเนี่ย ชีวิตของเราเหมือนกับ เหมือนกับเรือลำน้อยนะ ที่นำพาตัวเองข้ามสู่ ฝั่งนะเขาเรียกว่าฝั่งแห่งความหลุดพ้นหรือฝั่งแห่งมหาสมุทรเนี่ย ชีวิตเปรียบเสมือนกับเรือน้อยที่ล่องลอย ไปตามทะเลเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมีหางเสือเรือที่ดีนะ หางเสือเรือที่ดีเนี่ย จะนำพาให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางได้นะ หางเสือของชีวิตก็คือสตินะสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวประคับประคอง นั้นในการข้ามทะเลนั้น มันต้องเจอคลื่นนะ ข้ามทะเลต้องมีคลื่น นั้นข้าม ห้วงวัฏฏะสงสารนี้ก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหานะ เปรียบเสมือนกับทะเลเนี่ยเดี๋ยวคลื่นมันก็มาทางซ้ายแล้วก็เพื่อนคลื่นมันก็มาทางขวาทางขวาเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดทิศทางของคลื่นได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะปรับได้ก็คือปรับใบเรือและก็หางเสือของเรา ให้ไปตามทิศทางที่เราตั้งเป้าในการดำเนินชีวิต ฉะนั้น เรือเมื่อออกจากฝั่งแล้วเพื่อข้ามสู่ ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี้ยมันต้องมีคลื่นที่มากระทบอยู่ตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตของเราก็เหมือนกัน เมื่อเราออกดำเนินชีวิตแล้วมันต้องมีปัญหามันต้องมีอุปสรรค สิ่งที่เรา จะต้องแก้ไขไม่ใช่ไปเป็นเรื่องของการไปแก้ไขคนอื่น สิ่งที่เราจะแก้ไขสิ่งที่เราจะปรับก็คือปรับใบเรือและหางเสือของเรานะปรับใบเรือและหางเสือของเราก็คือปรับสติสัมปชัญญะของเรานะหางเสือที่ดีก็คือสติดีในการที่จะประคับประคองให้เราไปถึงฝั่ง แห่งจุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้อันนั้นคลื่นที่มากระทบนั้นขอให้เรามีสติตั้งมั่น เราก็จะสามารถไปถึงฝั่งที่เราต้องการได้ก็คือฝั่งแห่งพระนิพพานหรือฝั่งแห่งความความสุขความสุขสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์ลิ้นพันด้วยโยมนะ
พูดคนเดียวไม่บอกกันเนาะ
กลัวใครแย่งพูดก็ไม่รู้นะโยมนะนะ พบกับความสุขความสงบเย็นและเป็นประโยชน์นั้นเราต้องข้ามให้ถึงฝั่งที่เราตั้งใจไว้ก็ขอเจริญพร
ฟังดร.พระมหาสันทัดแล้วนะพระอาจารย์ก็คิดถึงสุภาษิตของฝรั่งขึ้นมาได้บทหนึ่ง นั่นก็คือบทที่บอกว่า เรือที่จอดนิ่งๆอยู่กับท่านะ จะเป็นเรือที่ปลอดภัย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์สร้างเรือขึ้นมาบนโลกใบนี้ ดร.เคยได้ยินไหม
ได้เคยได้ยินครับ
เรือที่จอดนิ่งๆอยู่กับท่า จะเป็นเรือที่ปลอดภัย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราสร้างเรือขึ้นมาบนโลกใบนี้ หมายความว่าไงก็หมายความว่าถ้าคุณสร้างเรือขึ้นมาแล้วเนี่ย
เรือมันต้องออกสู่ทะเล
อ่าเรือมันต้องออกสู่จากฝั่ง
เออ
เรือมันต้องออกสู่ทะเล
ครับ
เรือมันต้องออกสู่มหาสมุทรถ้าคุณสร้างเรือขึ้นมาแล้วเอาจอดทิ้งไว้อย่างนั้นเรือมันจะมีประโยชน์อะไร ถูกต้องไหม
ครับ
เช่นเดียวกันชีวิตมันก็เหมือนเรือลำหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องกล้าที่จะออกจากฝั่งใช่ไหม
ครับ
ฝั่งอะไรล่ะลูกฝั่ง comfort zone ไง
ครับ
อ่ากล้าที่จะออกจากบ้านเกิดกล้าที่จะออกจากความสบายกล้าที่จะออกจากอ้อมกอดของพ่อของแม่ไปเรียนหนังสือไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อร่างสร้างธุรกิจถ้าเราไม่กล้าเอาเรือคือชีวิตออกจากฝั่ง เราก็จอดนิ่งๆอยู่กับท่า ก็คืออยู่ในบ้านไป จนแก่จนเฒ่า
ครับ
รักษาประวัติตัวเองขาวสะอาดหมดไม่มีผิดไม่มีพลาดอะไรเลย
โอ้
แล้วก็ตายไปเพราะความแก่เฒ่าถามว่าอย่างนั้นเราเรียกว่าชีวิตหรือ
ครับเรือก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่
ครับ
ฉะนั้นเรือที่ไม่เคยออกจากฝั่งไปสู่มหาสมุทรก็เป็นเรือที่ไม่มีประโยชน์สร้างมาแล้วก็เสียของใช่ไหม
ครับ
ชีวิตที่ไม่เคยออกไปผจญภัยชีวิตที่ไม่กล้าใช้ชีวิตก็ไม่คู่ควรแก่การเรียกว่าชีวิตฉันนั้นเหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกคติหนึ่งซึ่งได้ยินได้ฟังได้อ่านมาแล้วก็ประทับใจมากนะ
ครับ
บทนี้มันเตือนจิตสะกิดใจเราว่าจงกล้าหาญชาญชัยที่จะใช้ชีวิต อย่ามัวแต่อยู่ใน comfort zone ซึ่งมันทำให้เราไม่ได้รู้จักศักยภาพที่แท้จริงของชีวิต เราไม่ออกเดินทางเราไม่เคย ลงมือลงแรงก่อร่างสร้างตัว เราจะเอาความฉลาดมาจากไหนจะเอาประสบการณ์มาจากไหนจะเอาปัญญามาจากไหนใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกล้าที่จะเอาเรือคือชีวิตออกไปผจญภัยในมหาสมุทรแห่งชีวิตของเรา
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อจะได้ประสบการณ์มาขัดเกลาชีวิตหรืออย่างน้อยถ้าล้มเหลวก็ยังมีประสบการณ์ถ้าชนะก็เป็น มงคลแก่ชีวิตคุ้มว่าชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นคนกับเขาไม่ใช่คนขี้หงอไม่ใช่คนขี้กลัวได้รู้รสชาติของชีวิตอย่างแท้จริงถูกต้องไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุภาษิตนี้ก็สำคัญมากๆเตือนจิตสะกิดใจเราว่าจงกล้าที่จะใช้ชีวิต ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรือที่จอดนิ่งๆอยู่กับท่าจะเป็นเรือที่ปลอดภัยแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราสร้างเรือขึ้นมาบนโลกใบนี้ชีวิตที่อยู่แต่ในความปลอดภัยอยู่ในคอมฟอร์ตโซน ไม่กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตก็ไม่ใช่ชีวิตฉันนั้นเหมือนกัน ซึ่งคำนี้มันก็ตรงกับคำของนักปราชญ์ใหญ่อย่างอริสโตเติล
ครับ
ที่บอกว่าชีวิตที่ไม่เคยผ่านอุปสรรคหรือปัญหาไม่คู่ควรแก่การเรียกว่าชีวิต
อืม
จริงไหมล่ะ
ครับ
นี่คือหนึ่งสุภาษิตแล้วก็ทำให้นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็เรื่องของเรือสำราญเรือเดินมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นึกออกไหมชื่ออะไร
เรืออะไรครับ
เรือไททานิก
ไททานิก
เรือไททานิก
อ๋อ
ซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกสมบูรณ์ที่สุดในโลกครบครันที่สุดในโลกสร้างขึ้นมาด้วยปรัชญาที่ว่าเรือที่ไม่มีวันจม
ครับ
แต่แล้วเมื่อออกจากฝั่งไปไม่ทันไร ในที่สุดก็ไปชนกับก้อนน้ำแข็งจำได้ไหม
ครับภูเขาน้ำแข็ง
ไปชนกับภูเขาน้ำแข็งแล้วก็อับปาง
ครับ
มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ครับ
ต่อมาเจมส์คาเมรอน
ครับ
ก็นำเอาแรงบันดาลใจจากการล่มการอับปางของเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ชื่อว่าไททานิกนี่ก็มาสร้างเป็นภาพยนตร์
ครับ
กลายเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาล ปรัชญาจากเรื่องนี้คืออะไร ปรัชญาจากเรื่องนี้ก็คือว่าความประมาท ทำให้เรือที่เขาเชื่อกันว่าจะไม่มีวันจม ก็ต้องจมลงไปในที่สุด
ครับ
เพราะอะไร เพราะความประมาทตัวเดียว
ครับ ครับ
หนึ่ง เวลาที่ขึ้นเรือแล้วเนี่ยไม่มีการซักซ้อม
อืม
ผู้โดยสารไม่มีการซักซ้อม
ครับ
นี่คือประมาทไหม
ครับ
คือเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะก่อนเครื่องบินจะ take off จำได้ไหม
ครับ
เขาก็ต้องบอกว่านี่เราได้เบาะนั่งในมีร่มชูชีพนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าความกดอากาศความดันอากาศมันไม่พอมันตกหลุมอากาศมันเกิดอุบัติเหตุเพศภัยในอากาศ คุณต้องไปคว้าเอา
อืม
เสื้อชูชีพมา
ครับ
สวม ถ้าคุณมากับเด็กเนี่ยสวมเครื่องช่วยหายใจให้เด็กก่อนเอ๊ะสวมให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยสวมให้เด็ก
ครับ
คือเราจะไปช่วยเด็กเราต้องรอดก่อน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็บอกวิธีหนึ่งสองสามทางออกอยู่ทางไหนทางฉุกเฉินอยู่ทางไหนจะต้องลงยังไงถ้าเกิดอุบัติเหตุเพศภัย
ครับ
นี่ก็คือการเตรียมผู้โดยสารให้มีความพร้อมใช่ไหม
ครับ
ว่ากันว่าเรือไททานิกนั้นกัปตันไม่ได้สั่งให้ซ้อมผู้โดยสาร คือเดินเท่ๆขึ้นไปเดินชิวๆขึ้นไปยังไงก็สำเริงสำราญกันอย่างนั้นเลย
ครับ
นี่คือประมาทที่หนึ่งแล้วประมาทที่สอง ก็คือว่า ไม่ได้มีระบบเตือนภัยที่ดีพอ
ครับ
นะ พอเรือเดินสมุทรออกไปไกลๆแล้วเนี่ยก็มีเรือเรือหลายลำที่อยู่บริเวณนั้นน่ะส่งคำเตือนมาว่าหมอกลงหนัก
อืม
มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะไปเจอภูเขาน้ำแข็งนะ
ครับ
ส่งกันมาเป็นเป็นหลายร้อยข้อความ
อืม
แต่ไม่มีใครไปสนใจอ่านโทรเลขจากเรือใกล้เคียงที่ส่งมาเพราะมัวแต่ไปสนุกสนานบันเทิงกันอยู่ข้างบน
อืม
มัวแต่ไป entertain แขก
ครับ
นี่ก็คือความละหลวมของฝ่ายสื่อสาร
อืม
ฝ่ายที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังความปลอดภัย
ครับ
โทรเลขมาจากทุกทิศทุกทางเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยตรงที่คุณกำลังจะไปมันไม่ปลอดภัยไม่มีใครอ่านเลย
อืม
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเรื่องนี้ถึงแดงขึ้นมา
ครับ
นี่คือประมาทที่สอง แล้วต่อมาประมาทที่สามปรากฏว่าเสื้อชูชีพไม่พอกับจำนวนคน
ครับ
ขนกันขึ้นไปกว่า สามพัน คน
อืม
เสื้อชูชีพมีแค่หลักพันต้นๆดังนั้นมันจึงมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่แล้วก็
อ๋อ
รอดไม่หมดแน่ๆ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันจึงมีปัญหาว่าในที่สุดเรือซึ่งเชื่อมั่นกันว่าถึงอย่างไรก็ไม่จมก็จมลงไป
ครับ
แล้วกลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งศตวรรษ มันทำให้เราคิดถึงคำของพระพุทธองค์ที่ว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
ครับชัดเจนมากเลยครับ
ชัดเจนไหมลูก
ครับ
ตายจริงนะเนี่ย
ครับ
ตายจริงๆ
ครับ
ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย
ครับ
คนไม่ประมาทไม่มีวันตายและคนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้ว
อืม
เห็นไหม
ครับ
ประมาทเมื่อไหร่ เรือที่ใหญ่ที่สุดหรูหราที่สุด พร้อมพรั่งที่สุดและเชื่อกันว่าไม่มีวันจมในที่สุดก็จมลงไปจริงๆเพียงเพราะไปชนกับภูเขาน้ำแข็ง เหลือเชื่อไหม
ครับ
เมื่อเราประมาทเมื่อไหร่ก็เหมือนกับขาดใจไปแล้วเมื่อนั้นดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงตรัสเอาไว้ว่าความประมาทเป็นหนทางของความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางของความไม่ตาย
ครับ
คน ไม่ประมาทไม่มีวันตายและคนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายไปแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคติธรรมจากทะเลนะ
ครับ
เอาเรามาจบกันที่พระอาจารย์อารยันแล้วกันฟังเราสนทนามาสองรูปแล้วท่านน่าจะมีอะไรมาสรุป ปิดท้ายนิดหนึ่ง นิมนต์ครับ
โสติเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน ก็สรุปนะครับ
อืม
สรุปว่ามีสอง choice เกิดมามีชีวิตแล้วก็เปรียบเสมือนเรือลำหนึ่งใช่ไหมที่พระอาจารย์พูดถึงว่า
อืมอืม
ถ้าเรือ จะจอดอยู่กับฝั่งคุณก็จอดได้นะ แต่อยู่ใน safe zone แต่จำไว้ว่า เรือมันถูกสร้างมาแล้วอ่ะ มันไม่ได้แค่ถูกสร้างนะครับ แต่มันมีวันที่หมดอายุของมัน คือเรือก็มีวันผุพังอ่ะ
อืมอืม
แต่ก่อนที่เรือจะผุพังไปอ่ะ เหมือนชีวิตของเราอ่ะ เราเกิดมาแล้ว เรือที่ถูกสร้างมาเราจะจอดไว้กับฝั่งเฉยๆหรอ เวลาก็ผ่านไปเฉยๆ ยังไงเวลามันก็ผ่านไปอยู่แล้ว
ร้อยมันผุพัง
ใช่ แค่แค่สร้างมาแล้วจอดไว้กับฝั่งแล้วรอให้มันผุพังเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังอยู่แล้ว คือเกิดมาก็ต้องตายอยู่แล้ว
อืมอืม
ทำไมเราไม่แล่นไปกลางทะเล อย่างน้อยเวลาผ่านไปแต่ได้อะไรกลับมาเยอะมากกว่า เนี่ยผมว่า เออ ไหนๆมันก็พังอ่ะ ทำไม
อืม
จะกลัวทำไมกับการออกไปทะเลดีกว่าจอดไว้เปล่าๆ เพราะยังไง
อืมอืม
เวลามันก็ผ่านไปอยู่แล้วทำไมไม่ใช่เวลาที่ผ่านไปให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าผ่านไปเฉยๆ
อืม อืม
ยังไงมันก็ผ่านไปครับ เวลามันยังไงมันก็ถูกใช้อ่ะ ทำไมเราไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ ใช้ให้ขับขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ต่อให้เราอยู่เฉยๆเวลาก็เคลื่อนไป
ใช่ครับ
ต่อให้เราอยู่เฉยๆเราก็แก่ก็เฒ่าไปทุกวัน
อืม ถูกต้อง
แล้วทำไมไม่เอาประโยชน์จากชีวิตนี้เสียเล่า
ใช่ครับ
ก่อนที่จะแก่เปล่าไปอย่างไร้ค่า
ครับอืม
อืมอืมอืม
เพราะผมชอบคำคมหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่า ที่จริงแล้วเนี่ย ความขี้เกียจอ่ะ คือการไม่ทำอะไรเลยครับ ใช้เวลาไปมากกว่าความขยันอีกนะ
อืมอืม
เพราะว่าอะไรยิ่งเราขี้เกียจนะลองสังเกตดูว่าเราจะไม่อยากลุก เราจะอยากนอน นี่ครับมันใช้เวลาใช้พลังงานทั้งพลังงานแคลอรี่
อืม
คือพลังงานในร่างกายเราเนี่ย แล้วก็ใช้เวลา แต่ถ้าเราขยันเนี่ยผมว่ามันมีเป็นความสุขอะมันเหมือนได้อะไรกลับมาแล้วแบบโอ้โหบางครั้งขยันไปแล้วเจอ passion มีความสุขเงี้ยครับผมว่าเนี่ยเออเออ การขี้เกียจเนี่ยใช้พลังงานเยอะกว่า มากกว่าความขยันอีกดังนั้นถ้าเราขยันเนี่ยใช้พลังงานน้อยกว่านะแต่ได้อะไรกลับมาเยอะกว่าเนี่ยผมว่าเป็นคุณค่าของเวลาแล้วก็เรือยังไงเรือถูกสร้างขึ้นมาแน่นอนมันย่อมมีวันแตกสลายหรือผุพังอยู่แล้วเหมือนกับชีวิตเราครับเกิดมามันก็มีวันจากไปตายอยู่แล้วดังนั้นก่อนตายอ่ะทำไมไม่ใช้เรือที่ชื่อว่าเรือแห่งชีวิตเนี่ยแล่นไปกลางทะเลเจอสิ่งต่างๆอย่างน้อยผมว่าก่อนตายอ่ะก่อนเรือผุพังไปอย่างน้อยก็ได้ชิมน้ำทะเลสักนิดก็ยังดีนะครับ
อืม
ไม่ว่าชีวิต
ครับ
ลึกนะ
อืม
อืม
ลึกนะ
ลึก
อืม ท่านบอกว่าก่อนตายอย่างน้อยให้ได้ชิมน้ำทะเลสักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืมเรารู้รู้รู้รสชาติของชีวิต
เออได้รู้รสชาติของชีวิต
ครับ
ว่ามันจะเค็ม
อืม
ว่ามันจะหวานว่ามันจะเปรี้ยวว่ามันจะขม
ครับ
อย่างน้อยๆก็ให้ได้รู้จักรสชาติของชีวิต
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดมาทั้งทีเนี่ยไม่เสียเปล่าใช่ไหม
ครับ
เอาละงั้นเราก็มาจบกันที่คำของพระพุทธองค์ก็แล้วกันเนาะ ว่ามหาสมุทรนั้นมีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด พระธรรมวินัยของเราตถาคตก็มีรสเดียวคือวิมุตติรสหรืออิสรภาพฉันนั้นเหมือนกัน ก็หวังว่าคติธรรมเล็กๆน้อยๆจากชายทะเลวันนี้จะมีประโยชน์สดที่ผลอยู่บ้างตามสมควร ขอให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมจงมีความสุขสำราญบานใจทุกท่านทุกคนเทอญอโรกายาปารามาลาภาสันตุทีปรมังทานังเวสสาปารมายตินิปานังปารมัง ข้างภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง สัพพธัมมานุภาเวนัสสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสดาสติ
วัน
ตุเต